หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในวันนี้เราอยู่กันใน map กาวพีชอีกแล้ว map วันพีชสุดกาวถึงชื่อมันจะกาวแต่ข้างในเกมมันก็ถือว่าดีนะครับคุณผู้ชม สำหรับในวันนี้ครับคลิปที่แล้วหลังจากลงไปก็มีคนขอกันมากมายว่าอยากให้เล่นกันต่อ ซึ่งในวันนี้ครับเขามีอัปเดตเข้าใหม่ก็คือ อัปเดตการสุ่มผลปีศาจไว้คุณผู้ชม จริงๆเขามีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม ก็คือผมอัดคลิปในวันที่อัปเดต แล้วผมก็จะลงไปในวันถัดไปนะฮะ โอเคโอเคมามาซึ่งถามว่าทำไมกูลงช้าล่ะเพราะว่ากูตัดคลิปไม่ทันยังไงล่ะ อ่าสุ่มผลง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมมันจะอยู่ที่เกาะนี้นะครับผมไอเกาะที่มันมีตรงนี้เนี่ยหลายคนครับอาจจะสงสัยว่าไอเกาะนี้มันมีอะไรวะพี่มันเป็นเกาะโง่ๆโล่งๆจริงๆนะครับไอเกาะตรงนี้เนี่ยมันมีจุด re stat ด้วยคุณผู้ชม เราสามารถ re stat ได้นะฮะที่เกาะตรงนี้อ่ามันจะมีรีผลปีศาจด้วยครับผมคุณผู้ชมครับมีเทสปาด้วยนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นไปฟาร์มบนเกาะลอยฟ้านะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมยังฟาร์มเกาะลอยฟ้าไม่ได้เพราะว่าถ้าใครที่เคยลองขึ้นไปคุณผู้ชมจะโดนสายฟ้าฟาดอันรุนแรงช็อตที่กระบาลแล้วก็ตายทันที <laughs> โอเคครับตัวสุ่มที่จะอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นนี่เลย Random Fruit Random Fruity with me นี่นะครับจะอยู่ที่ราคาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนฮะเดี๋ยวหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนห้าแสนนะผมหรือว่าถ้าใครครับเป็นสายเทพโทคุณผู้ชมต้องซื้อด้วยราคา ยี่สิบห้า Robux ตอนนี้ครับผมมีเงินเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านวิวสามสิบล้านนะครับสามสิบสามล้านในตอนนี้นะครับผลที่ผมแนะนำก็มีอยู่ประมาณสองผลนะฮะก็คือผลโอเปกับผลสายฟ้านั่นเอง ผมจะลองสุ่มดูมันจะเกลือไหมโอ้โห ผลแรกมันหุ่นแล้วหนกูเกลือเลยเหรอเนี่ย ผลต่อไปผลยางก็เกลือ ผลเอ้ย นี่ไงคุณผู้ชมผลสายฟ้า นี่นะครับเป็นผลที่ฟาร์มค่อนข้างดีเลยครับคุณผู้ชมโอเคโอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนผมแบบสุ่มได้เรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเงินกูนี่มีอย่างเยอะผลยางอีกแล้วผลยางก็ฟาร์มได้อยู่นะครับ Smoky Fruit อันนี้ฟาร์มก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่า ถ้าไม่กินก็จะดีกว่าแต่มันบินได้นะผลเนี้ยก็ถ้าใครอยากเอาไปบินก็ได้นะ Invisible Fruit อ่ะผลล่องหนอันนี้กูไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งถ้าใครได้นะครับแนะนำให้โยนทิ้งทะเลลงไปเลย นี่ทิ้งแม่งลงทะเลให้หมด Smoky แก Invisible กูยังไม่หมดอีกนะเนี่ยผลล่องหนโยนทิ้งลงทะเลให้หมดสวยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อาถรรพ์มาวะเนี่ย กูทิ้งช่องที่สามใช่ไหมมันเป็นผลล่องหนแล้วผมกดสุ่มใหม่มันก็ได้ผลล่องหนอีก ไหนๆไม่เชื่อขอลองใหม่ ผลล่องหนไหมโอเคไม่ใช่อาถรรพ์แล้วครับคุณผู้ชมคิดว่าได้อ่ะล่องหนสามรอบเลยเว้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์แล้วนะครับเนี่ยโอเคสโมกี้อีกแล้วเฮ้ยผลควัน สามช่องติดชิด ผลยางผลควันอีกแล้ว ผลควันอีกแล้ว เฮ้ยผลควันมันออกง่ายจังวะ ควันกับล่องหนเอ้ยควันกับล่องหนน่าจะเป็นผลที่ค่อนข้างเกลือครับส่วนผลยางก็น่าจะดีขึ้นมาหน่อยผลไฟกับสายฟ้าเป็นอะไรที่ออกยากครับแล้วก็กุระกับโอเปะด้วยโอเปะเนี่ยเป็นผลที่ฟาร์มดีมากๆนะครับคุณผู้ชมถ้าใครได้หนูแนะนำให้กินเลยนะฮะเฮ้ยไม่รู้ว่าโอกาสเกิดผลแต่ละอันมันเท่ากันหรือเปล่านะฮะเฮ้ยแต่ผมสุ่มแป๊บเดียวสุ่มมั่วๆแป๊บเดียวเงินกูจะหมดแล้วนะเนี่ยหายไปเป็นสิบล้านแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเฮ้ยนี่ไงผลโอเปะนี่ครับ นี่เราสามารถสุ่มผลโอเปะได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆมันก็น่าสุ่มได้ทุกผลนั่นแหละโอ้แต่ เปลืองตังค์กันนะเนี่ยการสุ่มผลปีศาจเนี่ย แป๊บเดียวเงินกูจะหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเอาว่าผมผมกินผลสายฟ้าแล้วกันนะฮะผมก็ทิ้งโอเปะไว้นี่ก่อนทิ้งไฟไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ้งกิ้งกิ้งเอาชิบหายเฮ้ยคุณผู้ชมผลมันกิ้งตกมานี่มันจะกิ้งหายไปไหนอ๋อกูวางไว้นี่แล้วกันขอฝากไว้หน่อยนะครับลูกพี่ช่วยดูแลรักษาผลปีศาจของผมด้วยนี่ผลสายฟ้า ผมจะเก็บผลสายฟ้าไว้กินผลสุดท้ายนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ใช้มันในการฟาร์มนะฮะมันเป็นอะไรที่ฟาร์มดีมากๆนะครับผมคุณผู้ชมผลสายฟ้าเนี่ยโอเคผมจะขอกินผลไฟก่อนนะครับ เฮ้ยผลไฟมันก็ถือว่าดีนะแต่มันก็ดีไม่เท่าเจ้าผลนี้ฮะ โอเปะตอนนี้ผมกินผลอะไรอยู่วะรู้สึกจะกินผลควันอยู่ <laughs> ผมกินผลควันอยู่นะครับนี่มันก็มีดีแค่บินนั่นแหละนะฟาร์มไปนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะ re stat นะครับคุณผู้ชม re stat ปุ๊บเรียบร้อย reset ปุ๊บตัวแม่งแตกเลยเว้ยโอเคผมจะกินผลอ่าผลโอเปะเข้าไปละกันนะครับแย่แดกเข้าไปเลยผมแนะนำให้อัพอ่าจริงๆโอเปะมันไม่ต้องอัพเยอะก็ได้เว้ยคุณผู้ชมครับ stat ของผลโอเปะเนี่ยเราอัพไปแค่สักพันเดียวก็โอเคแล้วนะฮะนี่เลยอัพแค่พันเดียวก็พอแล้วครับสำหรับ stat ผลโอเปะ เออแล้วก็เรื่องเลเวลที่เขาอัปเดตมามันตันที่ สองพัน แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่ากูฟาร์มอย่างเมามันแป๊บเดียวกูตันแล้วเนี่ยเฮ้ยหรือคนอื่นเขายังไม่ตันหรือกูฟาร์มขยันเกินไปหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับว่าโอเปฟาร์มดีขนาดไหนอันนี้ก็คือบอสที่ฟาร์มดีมากๆนะครับสำหรับตอนนี้ คือถ้าผมยังไม่เคยลองฆ่าไอตัวกระต่ายข้างบนเกาะลอยฟ้าเลย โอ้ยเอาแต่โม้กูตายเลยคือกูยังไม่เคยลองฆ่ากระต่ายบนเกาะลอยฟ้าเว้ย ผมเลยไม่รู้ว่า มันแบบดีขนาดไหน เพราะกูขึ้นไปปุ๊บแม่งก็ช็อตหัวกูตายทันทีโอ้โหแม่งโคตรโหดแต่ว่าไอ้บอทตัวนี้เมื่อกี้มันก็ แอบตีกูตอนเผลอนะกูอัพเลือดไปหน่อยกันอะ สักห้าร้อยก็พอละเออผมคิดว่าคนที่เคยใช้โอเปก็น่าจะฟังเป็นแล้วนะครับแต่ผมจะทำให้ดูสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้อะนะ แบบจะตัดสินใจในการเลือกกินผลอะไรมาผมจะดูความโกงของมันครับ ถ้าเรากด skill E ฮะกลาง room ใช่ไหมเรากดควักหัวใจเว้ย มันจะควักหัวใจคนตัวภายใน room ครับผมคุณผู้ชมเรากดไปสุ่มว่าจะโดนตัวไหนนะฮะ โดนตัวนี้อ่ะไม่โดนตัวคิงว่ะคุณผู้ชมกูควักผิดตัว คือถ้าคิงมันกำลังเดินกลับตรงนี้ครับเราจะไม่สามารถควักหัวใจมันได้เว้ยมันเหมือนจะเป็นอมตะเดี๋ยวรออันนี้แป๊บโอเคนี่ปุ๊บปุ๊บนี่ครับโดนปุ๊บแม่งตายทันทีเลยเว้ย เป็นอะไรที่โกงมากนะผม คือมันตายทันทีเลยเว้ยแต่มันติดอย่างเดียวตรงที่ room มัน cooldown นานไปหน่อยก็คือว่าเรากาง room หนึ่งครั้งนะครับเราใช้การดึงหัวใจได้ประมาณสองรอบนะฮะ นี่ครับดึงมันตายปุ๊บใช่ไหม แล้วเราก็รอ skill T cooldown นะครับ โอเค เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมเงินเร็วๆครับเราจะสามารถใช้การควักหัวใจในหนึ่ง room นะฮะได้ประมาณสองครั้งนั่นเองต่อไปกูจะกินหัวสายฟ้าเข้าไปแล้วนะซึ่งผมยังไม่เคยลองใช้เว้ยแต่เขาบอกว่าฟาร์มดีมากสวยไหนลอง skill ก่อนสิ skill E ไม่มี R การช็อต T ไม่มี Y ไม่มี skill F การ warp มีสอง skill เองเหรอเขาบอกฟาร์มดีมากนะอ๋อ skill E มีเว้ย มี E ไปสายฟ้าผ่าหัวลงมา มีคนบอกผมว่าถ้าผมอัพไปถึง สองพัน Devil Fruit ปึ๊บ โอเคกูอัพเกินมันมันสามพันเลยเนี่ย ผมลอง warp ไปดิปึ๊บปึ๊บโอ้ shit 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 ตกน้ำพระเจ้าก็บอกว่ามันสามารถ one shot ตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมเพียงอัพ stat ประมาณพันหรือสองพันนั่นแหละบอกว่า one shot ได้เลยเว้ย จริงหรือเปล่าโอเคสวย แล้วคุณทำสองวิเองเว้ยคุณผู้ชมมันฟาร์มดีกว่าโอเปกเนี่ยดูดิแม่งคือ one shot ได้เลยเว้ย คือเราต้องเดินหลบ slime พวกนี้นะครับไอตัวลูกกระจอกนี่มันอะไรที่เกะกะมากตายซะอ่ะ นี่ นี่แม่ง one shot ได้คุณผู้ชม คือตรงนี้ก็ตูม ว้าวเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้ด้วยนะครับเนี่ย ถ้าเรากะแบบกะเวลาดีๆเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยไหมคุณผู้ชม สุดยอดผลที่ฟาร์มดีมากๆผลสายฟ้านี่เออมึงช็อตตายไปซะ โอเคหลังจากที่ผมเคยใช้แค่โอเปะนะครับกับควันแล้วก็ผลกุละแล้วก็ล่องหนนะครับที่กูเคยใช้ไปทั้งหมดในชีวิตกูรู้สึกว่าผลสายฟ้านี่แหละดีสุดละ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่กูรู้สึกว่าดีแล้ว โอเคครับก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็แบบอยากมาสุ่มผลนะฮะก็แนะนำยี่สิบห้า Robux ว่าถ้าใครไม่มี Robux อีกแนะนำไปเติมเลย LAWABUX กูขายของแล้ว สปอนเซอร์รักกูตายเลยกูขายของโคตรเก่ง โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ใครก็อยากมาสุ่มก็ได้ก็มาสุ่มนะฮะ ก็หรือว่าถ้าใครเงินเหลือก็มาสุ่มเล่นๆมากินเล่นๆก็ได้นะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าของบ๊ายบายก็ที่นี่มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you again later เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิปคุณผู้ชม คือผมลืมบอกว่าใครที่ซื้อโยโรมันครับมันมี skill เพิ่มแล้วเพิ่งอัปเดตมาใหม่เป็น skill นี้ครับ เอาแป๊บหนึ่ง เอ้ย cooldown นานแท้ นี่ครับเป็น skill R ฟันได้รัวๆเว้ยคุณผู้ชมเป็น skill ที่เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามานะฮะโอเคก็มีแค่นั้นแหละจะบอกแค่นี้อันนี้ปิดคลิปจริงๆแล้วโอเค see you again later
องบนพระจันทร์นั่งกุมมือเธอ เอาไว้บอกรักให้ฟังทุกวันพาไปกินนม เอาไหม มีแค่นายได้ไหมเขาขอแค่นี้คงไม่ยาก